เข้าไปกระแทกกับโบกี้สุดท้ายของรถไฟ
โย
ทำให้โบกี้อื่นๆตกรางรวมสี่ตู้นะคะ ผู้โดยสารบาดเจ็บแปดราย
โย
ขณะที่คนขับรถ
โย
ที่นายทองพลแซ่
โย
อายุ สิบสี่ ปีเสียชีวิตค่ะ
โย
สำหรับผู้ที่เดินทางเข้ากรุงเทพด้วยรถไฟเย็นวันนี้ทางการรถไฟก็จะตั้งต้นขบวนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรถประจำขบวนที่
โย โย
หนึ่งหกสี่นครถึงกรุงเทพมหานคร
มาแรปในรายการทอล์กทอล์กผมไม่ได้มาบ่อยๆ ถ้าผมอยาก test ผมขอ test ได้ไหม วันนี้ผมจะมา test ดีเจสังกัดเก้าเอ้ย สังกัด สี่สิบห้า ผมจะมาฝากฝึกฝากฝากความสามารถของผมด้วยการแรปเอง ผมเห็นเขาแรปกันมากมายแต่ผมอยากจะแรปคนเดียวเดี๋ยว เขาเห็นรันวงการกันเขากันหลายคน แต่ผมอยู่คนเดียวผมเลยได้รันวงการคนเดียว ผมเห็นดีเจของค่ายสี่ห้าผมก็ตกใจผมก็อยากเป็นดีเจสี่ห้ามั่งโอ้ พอดีเจสี่ห้าผมมีความสามารถเยอะ ผมเลยอยากเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเพราะเขามีความรู้ความดีความสามารถเยอะ ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขามั่ง โอ้ โอ้ ผมไม่ได้มีอะไรมาบอกบอก ถ้า ผมไม่ผ่านก็ขอโทษด้วย ถ้าผมผ่านก็ขอบคุณมากครับ